ไปใส่ว่าผอบีแหมนี่มาบ้านผอบีคือบ่เห็นพากันเฮ็ดหยังกัน มาลุงทอม
ถ้าแปลวน้ำแข็งมุ่งมีมุ่งมี
โอ้
อ้าวสวัสดีค่ะ
ไอ้ปอบมันกูเติมหมดสวัสดีครับพวกเราลุงทอม
สวัสดีค่ะ
มาจังได้
ฮะ
กำลังเฮ็ดห้องนอนให้บักบีไม้
ห้องนอน
เบี้ยเอาครับที่ใช้บัตรดิ
พี่พี่พ่อ
มึงขอไปหาพองบ่มันบอกนอนเลย
อ้าว
เดี๋ยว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 
บี
ครับสวัสดีครับผม
มา
เขาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันนอนได้สมลูก
นอนเลยพ่อขอพ่อ
อีลิทดิ
ได้ได้ได้
แม่งเอ้ยหมองไปขับขับพร้อมจริง
ของบักหลาก็ไผนั่นน่ะ
เขาจัดกล่องเขาละหู้
อาจารย์ป่องหูใดหูนี่
หู้นี่ก็นั่นกล่องเขาหู้นั่นอีลิทดิลูกเขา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 เข้าไปโอ้เขา
ได้ละ
อ่า
เข้าไป
อ๋อ นี่คือห้องนอน
เอากุญแจมาล็อกไว้บัดนี้
ล็อกตัวมัน มีแนวล็อกวะ
เอาคือเข้าไปนอนกันได้บัดนี้
เออ sleeping room <laughs> โอ้ย
โอ้ยมันเห็นหัวขวดมึงเนาะ
โอ้ย บีเอ้ยบ่ได้มาแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์ปองโอ้โหนายสั่ง
สวัสดีครับ ไม่ทราบ
ปืด
ไม่เขาเล่นยังไง
เอ้ย
เอาห้องนอนนะอู้ขึ้นหอดกัน
เอาดีดีมากดี
มองนั่นเบิ้งพ่อพ่อเดี๋ยว
ห้อง
เฮ้ย
พ่อ
ห้องนอนบีกับอาจารย์ปองอื้อหือ
มองบี้จะมาบี้อันนี้จะปอง
เสียงเหล่าขาวพอไปเนี่ยครับมันจะเห็นเหล่าขาวพอ
อันนั้นของ อันนั้นของเฮียป่องนะคะ
พยาบาลพยาบาลพ่ออีบาดนี่สมาชุดนี่เลยพายอยู่หลังบ้านตำรวจมาเนี่ยนี่เนี่ยมันบินจับนี่เนาะ
พอดี แมนก็หาว่าพ่อหาว่าพ่อแน่นอน
คิดว่า
เอาปิด
มันอยู่ตรงมันเอาไปอยู่หมาสองเอ้ยหมา
<laughs>
ลิงสองตัวไปอยู่ใส่บาทนี่
โอ้ยพอดีมับเลย
แกป๊อก
เปิดประตูบ้านกอกกอกอ
นะ
ื
นี่ไง
ม อืม
ที่แอร์ตี
ติดเนี่ย
เดี๋ยวไม่เลย
ที่ตัวเดียวแล้วกันจอผู้ไปหากันเอา
แม่น
พอดีเจ้าหรือว่าจะปอง
นะมันก็
ไปเบิ่งดูหน่อยนี่พอดีเลยตี
เอามับเลยแล้ว
เออจะปองพอดีเลยตี
มีมันเนี่ย
หาดูไปเนี่ย
ป๊าดพอดีเลยป๊าดหอดเหลือ
เออ
หอดเหลือขาบี้
หัน บอกเขาแล้วจันปอง
ครับ
หันเมื่อไหร่เจ้าเมาหรอมาเจ้ายังรีนอนอยู่นี่ละปิดประตูด้วยถ้าเปิดมาอย่างนี้เนี่ยเขาหาเจ้าพ่อเลยได้เอาเว้ยหามมารีนอนอยู่แบบนี้
ครับสงสัยมือต้นหนามือต่อไปดีที่ว่าอะไรครับ
เนอะ
เพราะว่าเขาเอาของเก็บในห้องเลยเขาจะเอาหมอยังไม่ไหวเนี่ย
โอ้ยพ่อบ๊ายบาย
เขาจะเขาจะเอาหมอนมาไว้หืมบาทเนี่ย
เอาละคุณ
อันนี้บรรยากาศบรรยากาศอันอันใดก่อน
ฮะ
เพื่อน ห้องนอน
ห้องนอนจะบอกว่าจมแล้วว่าอยู่นอนนอนดึกมันไก่โพด
อ๋อมันมันคับแคบดิ
แต่มันครับก็เลยเห็นว่าเราว่าเราเราว่ามันของไงโพดเปลืองแอร์เราว่าห้องละหน่อยเลยบ่ก็ได้เห็นสองห้องกันแล้วก็
ขยายอ๋อ ปะพอโอ้ยพอดีเลย
ก็บอกพอ ครับ
โอ้โห นี่ค่ะ เดี๋ยวกันแล้วเลยเนาะได้โดยนายช่างเบียร์นะคะ พี่เบียร์สวัสดีคร
สวัสดีครับเบียร์ครับผมั
บ
ให้น้องชายมาทาสีให้ครับ
น้องเบียร์สุดน้องซ้ายนะคะ ทาสีบูสีเขียว ผนังสีขาว
อันนี้บอกบอกให้บอกความจริงเข้า
อืม
พี่ผู้ผู้ออกแบบผู้คิด
อ๋อ
สั่งถูกเงินอย่างดีเลย
โอ้ตะกี้หมองนี่มันเป็นห้อง อ๋อสั่งทุบ
เออเห็น
บ่พอใจก็เลยทุบ
แต่ว่ามันแคบถูกออกกันหน้าว่าสั่นเงินเฮามันบ่อยู่หมดเฮาไปเฮาไปเบิกบ้านแพง
เออ เออ
เพิ่นมันบ่ไปนำเพราะว่าเพิ่นไข่บ่อยากไปนำเฮาสิอยู่บ้านทาดอก
เออ เออ
สามมื้ออีเด้กลับมา
กลับมานั่นตกใจเลยว่าเป็นเนี้ยเจ้าของ
ไอ้นั่นเพื่อนผู้นั้นว่าแล้วเราคนเก็บเงินนะอยู่กับเราแล้วก็จัดการทั้งเยียนเบิดเอาแล้วเจ้าแล้วเจ้า
ทุบเลยบาทเนี่ย โอ้ย
เออ
ลุงทอม you need one room
No I have. ต้องมามาสิแหบขึ้นดอกหรือเขาสิแหบเอา
เออเดี๋ยวเขาแล้วจะแหบเอา
โน่ไอแหบแหบ มันแปลกถือว่า
แอบ แอบเพื่อแหบ
แหบ
โอ้แหบ
โนไอแหบ
no I have
อันอันถามเราเมียนอยู่แหบอยู่
เศร้าเฮ็ดเด้อบอกพ่อเด้อเอาเงินอะไรกินเหล้าเด้ออย่าให้เฮ็ดดูอืมอืม
เออ ออกมาแม่ลูก
โดนแล้วลุงท่อม นี่จะขอ
ออกมาใจสิขาดออกมา
ออกมาแม่ มึงจะไปขึ้นราชรีพ่อพิษกูจะตดเอามึงจะตายข้างแล้วกูจะบอก
ตดแบบตดแบบคือจานป่องมือนั่นเด้อเมื่อที่เจ้าให้หากทางออกแหม่
ว้าย โอ้ยกระทบขาโกนดอกดากระเปียนมันเป็นได้กล้องหรือไหมจะว่าห้าแตก
ผู้หนึ่งไปหยอผู้หนึ่งยังปวดอยู่เว้ยโอ้ยบ่ได้เข้ามาหลายมือเพื่อนหัวตะแล้วบ่แล้ว
แล้วไปทางภาคใต้ภาคใต้นั่น
บ่แล้ว
มาแล้ว
ได้ผม
เออมาแล้วก็เที่ยวไม่เห็นคนยาง
บ่แล้ว
ออกไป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 
มากหรอก
บ่แล้วดอกนะแหม่คือได้หยังก่อนบ่แล้วดอก
ออก
ได้มานี่คือเก่ามานี่ก็บ่ได้แล้วดอกเธอมานี่ก็บ่ได้แล้ว
เออ จังวันหน้าจังพาพี่น้องไปให้ได้อยินได้กินพี่น้องครับ
แมน
ออกมาตรงมาจ้าอันนี้ก็บ้านว่างดอกกันแลนงานนั่นนี่บ่ซ้อนเดียวยังสิเลงงานมันเขาอันสงกรานต์
แมน อืม
เขาบอกแทงว่าโควิดโอ้ยเมื่อยแล้ว
ตกลงเป็นบุญบ่เพื่อน บ้านเฮาเนี่ย
แต่ว่าเห็นโครงการในหนังสือเขาออกมาแล้วว่า สามารถจัดพิธีบุญไฟได้ แต่เราไม่รู้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะยอมให้จัดไหม
อืม เออ
เออ ทั่วภาคอีสานหลายจังหวัดที่มีบุญไฟ
ทั่วภาคอีสานจัดได้
มันคือการกระตุ้นเศรษฐกิจและกระตุ้นเศรษฐกิจ
แมน
ให้กับชุมชนให้กับพื้นที่
แมน แมน
ถ้าทำได้โอเคไทยไทยซีวงอิสบุญบั้งไฟนะ
อืม
งานนี้ตึม
บนบนบังไฟบ้านฟังแดงอยากมาเจอจัก้เทีย
โอ ย
ฉันเห็นแต่เธอแชร์ในเฟซแหม
โอ้ยอลังการงานต่างเรื่องเรื่องเลยครับ
ไอเอแชร์อ่า คือแบบนี่แหละเดี๋ยวเจนิ่มกับลุงคอมมาอยู่ที่นี่แล้วจะได้สัมผัสบุญบั้งไฟ
เออ
เธอเอ้ยแต่เป็นเด็กหน่อยบ่เคยได้ไปเล่นบุญบั้งไฟน้ำเพิ่น
เออ
เอาเข้าไปอีกแล้วออกมาทำไมโอ๊ยพอกับลูกจะเป็นนาย
ออกมาเนี่ยเอาไอ้โต๊ะที่แม่จะบอกอันเจ้าโต๊ะได้ดังได้คนจะเงินเจ้าเอาไหมอันหนึ่งสองเอา
เอ้ยผมขี่สิของเลย
ไอเอาใหม่ดิลองทำไหม
นี่ผมเพื่อนไปเงี้ยไงครับ
อย่าตดตอนเด้อ
อยากต่อไม่ออกแล้ว
เอาบ่ได้เลยว่ะ เอ้ยออกมาพี่ออกมา ออกมาเนี่ย FC แห่งถามหาอันอันผอบีไปใส่ผอบีไปใส่ FC คิดฮอดหลาย
ออกมาไหมลูกมาแลกงานตัวด้วยเร็ว
เออ ออกมารายงานตัวหน่อย ให้เป็นทางการหน่อย มือนั่นเฝ้าๆมา ออกมา ออกมารายงานตัว FC
คำมากพ่อพ่อแห้งสันอยู่อันนั้น
พ่อพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาแล้วถอนแม่
พ่อเดี๋ยวพ่อเดี๋ยว
เดี๋ยว
บ้าน
ซันซันไม่ได้ออกบ้านหรือซันอยู่บ้าน
สันอยู่บ้านสันอยู่บ้านแล้วปกติอยู่จะเป็นคนเป็นไง
พ่อ
อยู่บ้านแล้วว่าเป็นตาอยู่พี่น้องเอ
พ่อ
อะไรออกเฮียนไปรอแต่ใครนะ
้ย มีแห้งหลาย
เอ้ยมื่อนี้สุพรรณครมีมาล่ำเสียนอ
พ่อพ่อหยุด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 
หยุดใจอย่างนี้
พักผ่อน
ครับขอโทษ
เอา
พัก
พักมาเล่นมาเล่นพอกันนอนเล่นไหนนี่ก็พักกันดิ
อุ้ยพ่อ
กับพ่อในพ่อเส้นที่ล่ะ
พักหามือเลยป่ะ
โอ้บ่หวานผมจะไหน
สี่มือ
คืนนึกเขา
เจ็ดมือ
คืนแห้งแล้วก็คืน
โอ้ยมาเกี้ยเลยมือเดียวกูอยู่แล้วพี่เอ้ย
เอาแปด
เจ็ดมือ
แปดเด้
นะ
แปดมือ
เฮ้ยขึ้นแต่สมองแล้วเพื่อน
ว้า
อย่าเพื่อนตัวบ่หวานขึ้นรถ
<laughs> พี่น้อง อันเชียงเพลเพิ่นเป็นโรคเด้อพี่น้องเพิ่นอยู่บ้านบ่ได้ <laughs> กัน
ถ้าดอกทั่วพื้นที่ได้ไป
อ่า
เห็นนั่นเห็นนี่สองมันไทย
เลือดสูบฉีดเลย
แมนไอ้เพื่อนมาดิ
อ่า
แค่มุ่งต่อ
อ่านคำแฮแต่ปองตื่นแต่จะปองไปไหม
เวลาเดินซ่ามันบ่มีแต่อยากออกอย่างเดียว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ซ้ายเดิน
ครับ
พี่นี่ซ้ายอยู่
อ่า เออ
ใช่เลยใช่เลย
อยู่เฮ็ดหยัง
เล่นเกมเกม
<laughs> อยู่เล่นเกม
โอ้ย
อยู่เล่นเกม
เฮ้ยแน่แน่มาเกมมุ้งเหมียนั่นไง
เนี่ยจักหน่อยก็จักหน่อยก็สิไปได้เนี่ย
ไปแล้วได้แล้วเนี่ย
แล้วก็ ไป
จักหน่อยก็สิไป
ไปคลิปแล้วก็รอตรงนี้
ปล่อยคลิปแล้วก็ไปบาทเนี่ย
จะปองแรกแล้ว
โอ้ยไปใส่มือเนี่ย
ว่ามาแรกกับแถวแถวแถวบอกได้มีเราบ้าง
หยุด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 
รู้สิไว้ไปเตยมาเล่ามาแรก
พอไปคาคลองเด้
ขาคองซ้าย
โอ้ขาของเดียว
พอไปคาคลองอาจารย์บองเด้คา
ผมจะมาหามกูได้ไงขาของคุณขาจะปองคุณ
<laughs>
กูจะเชื่อแล้วแต่กูมัก
เออ กูมักแนวนั้นแม่นบ่
โลก โลกกันโลกกับสแตนเรากูมัก
<laughs>
อืมอืมพี่น้องครับ
ครับผม
ความฮาต่อจากนี้ไปช่องเจ๊เนี่ยลุงทอมเราเริ่มแล้วนะที่จะ
ครับผมต่อแปดหนึ่งสามครับผม
พาท่านลุยนะฮะ
จัดเต็มจัดหนักครับผม
แต่เมื่อไหร่ครับวันไหนที่เราออกนอกพื้นที่นอกบอยูพี่มาหาบอกพอ
จัดเต็มจัดหนักครับผม
คุยกับมันเลย
โอ้ย
นี่เห็นมันบอกแล้ว
ไม่มีฝันครับผม
อื
จัดเต็มจัดหนักครับผม
ม
จัด
ถ้าไม่เต็มก็ต้องโดน
ต
เออ
รี
เออ
ตักจะได้เนี่ยผมผมตาแปดหนึ่งสามครับผม
เสร็จยังเสร็จยังถ้าเสร็จแล้วก็ตัดผมไปทั้งสองคนไปยาแล้วไป
เออ เอา
พอพอละไปกดผมออกในกระบวนเดินเลย
เออ
ผม
คุณไม่กินได้หมดคุณ
อ้าว
พอไปบวช
ยังไง
ขอบคุณเซงเพลเด้อ ขอบคุณเซียวเด้อ มาเยี่ยมมาเยี่ยมมายามเนี่ยขอบคุณจานปอง ลูกไส้ล่ะ หลายมือบ่ได้เข้ามาหัวแต่ได้เข้ามาเฮ็ดคลิปเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากนี้ก็สิได้
นี่มันคืออ้วนเลย
ลงเรื่อยๆเด้อ
โอ้ยใจใจอยู่ดิ
ขอบคุณมากค่ะ โอ้ย
เอ้ยไม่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 
มัน น่ะ
โอ้ยบีเอ้ยเอา
ได้กินไหนนะจะอ้วนก็พอ
เออ มันสิอ้วนคือพ่อ
โอ้ย พี่จ้อยไปด้วย
มึงก็จะมาแหลกเนี่ยแม่มึงแขกเลย
แอปเพิ่มกันล่ะคะ
เออกูขาวกูมายิงงานแล้วกูจิบหนักเด้อ
พ่อคือการค้าเขานาเขา
บี้แหละได้ไผ
ไม่นิ่ม
แน่น
เออก็แม่มึงแหละคือเห็น
แหลกก็ไม่อยู่
ว่า
ทาน
ว่าเขาได้กันได้กันได้กันอะไรเนี่ย
เว้ยแล้วขาวแต่เรื่องนี้
แล้วขาวเด้อาจารย์ป่อง
หนาแล้วขาวกว่าหนาพ่อคุณ
ไหนพ่อ
เออ
มันก็จะใส่ครีม
เนี่ยนั่งสังเกตอยู่เด้ว่า
หนาขาวขึ้น
อาจารย์ป่อง เนี่ยเห็นบ่หน้าแล้วขาวเด้
เขาจะเอาครีมไม่ได้ก็เธอ
ขี่
แม่นบ่ไม่ตั้งแต่วันแรกแล้วที่มาพี่น้องอาจารย์ป่องหน้าขาวอีหลีค่ะ
เออ
อันนี้เราเห็ดงานเราเห็ดเวียกหัวตะแล้วเด้เนี่ย มีสูตรลับอะไรดีๆเดี๋ยวจังคอยถามอาจารย์ป่องเด้อค่ะ เด้อมื้อนี้อำลาพาจากเด้ออืม
สบู่เดี๋ยวนี้เอาท่าท่าท่าหานะสบงสบู่แล้วก็ใส่ได้สบู่พวกผลิตภัณฑ์อย่างนี้แล้วบ่ค่อยใส่แล้วมาใส่สบู่ละ
เออ
อะไร
เฮียบ่สบู่กูอยู่
ลักเอา สบู่ลัก
ไม่ไปยังไม่สื่อเนาะ
ลักกูจักสบู่เสื้อมากอะไร
สม
ดูละ
สมซื่อเลย
สบู่ขิงก่อนละหาบาทกำลังหัวใจ
มันจะไปรักเลย
สม เอา
ไม่บ้าพี่น้อง
พ่อไปแล้วพ่อพ่อไปกันเด้อ
bye bye
ไป
เออ เอา ไป
เราคนแบบโต๊ะได้แต่ปอกมันจะโต๊ะดังได้ไปก็อะไรเนาะ
ผมมาขี่ออก
ทีครับไม่ได้แห่งหอมเลย
มันยังกินเป็นแต่ว่า